แฉด่วนส่งของขวัญในไลฟ์สดไม่ได้ช่วยเปิดค่าการมองเห็น คุณอาจจะเสียเงินฟรีกับผู้จัดก็ได้ สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีนบริหารกองถ่ายทำปั้นคนสู่ดวงดาวกูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพนะครับ มีคนมักจะถามเรื่องของการโยนของขวัญตามห้องตามไลฟ์ตามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ว่าจะช่วยเปิดค่าการมองเห็นไหมอันเนี้ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ช่วยเปิดค่าการมองเห็นนะครับ แต่ว่าการที่เราเนี่ยนะครับโยนของขวัญเป็นการทำกิจกรรมที่ TikTok เนี่ยเขามีขึ้นมาให้เราซึ่งเราเองเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะร่วมเล่นกิจกรรมนั้นได้ แต่ว่าเอาเท่าที่เราเล่นได้แล้วเรามีกำลังนะครับ อย่าไปหมกมุ่นว่าโอ๊ยเล่นแล้วเราจะมีค่าการมองเห็น ถ้าผู้จัดคนไหนบอกเนี่ยให้คุณรู้เลยนะครับนะเขากำลังหลอกให้คุณโยนเหรียญให้เขานะครับ เพราะฉะนั้นผู้จัดแบบนี้นะครับอย่าเข้าไปอยู่ใกล้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดินทางออกมานะครับ วันนี้คุณอยากมีค่าการมองเห็นนะครับ TikTok เขาสนับสนุนให้คุณเนี่ยอยู่ในช่องของตัวคุณเองนะครับ คุณทำคลิปที่มีคุณภาพทำคลิปที่คนอยากดูทำคลิปในแบบสไตล์ของคุณ แล้วสร้างฐาน FC เนี่ยนะครับในช่องของคุณอันนี้ดีที่สุดนะครับ และสิ่งสำคัญคืออย่าไปทำกิจกรรมตามมาตามกลับตามห้องผู้จัดดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะมีคนดูเป็นหมื่นเป็นพันก็แล้วแต่ อย่าไปเพิ่มเพื่อนจากกลุ่มคนหรือห้องเหล่านี้มา เพราะคุณจะไม่มีเพื่อนคุณภาพเลย แม้แต่คนเดียว และยังเป็นภาระให้กับช่องของคุณ เพราะถ้าเกิดคุณไปตามมาเขาไม่ตามกลับ AI ส่งคลิปก็ไม่มีคนดู แล้วถ้าเกิดคุณต้องมากดยกเลิกการเป็นเพื่อนกับเขา คุณก็โดนลดค่าอีก เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมเนี่ยตามห้องผู้จัดเนี่ยนะครับ การโยนเหรียญคุณโยนเหรียญได้ครับ แต่ผมไม่แนะนำนะให้ไปโยนเหรียญแบบคอมโบจนมีคนมาตามแล้วช่องคุณก็พัง แล้วคุณก็ไม่ควรไปตามใครด้วยนะครับ ในห้องเหล่านั้นคุณควรจะสร้างฐาน FC ในช่องของคุณนะครับ แล้วให้คนมาติดตามจากคอนเทนต์จากคลิปวิดีโอ จากสิ่งที่คุณมอบให้ในช่องของคุณ จากไลฟ์สดของคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ การที่คุณส่งของขวัญในห้องไลฟ์สดไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้องผู้จัดใหญ่ๆ ห้องผู้จัดดังๆนะครับ มันเป็นเพียงกิจกรรมของ TikTok เท่านั้นที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้เราสนุกสนาน แต่ไม่ได้ช่วยเปิดค่าการมองเห็นนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆรู้ไว้ ถ้าอยากมีค่าการมองเห็นครับทำคลิปไม่ผิดกฎชุมชนทำคลิปไม่ผิดกฎชุมชนทำคลิปไม่ผิดกฎชุมชน AI นำส่งฟีดขึ้นไลฟ์สดจะมีคนดู ชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ และติดตามช่องนายตุ๊ก Infinity 88 สาระดีๆ มีที่นี่